สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันกับเจ๊แดงอีกแล้ว คลิปนี้เซียนระยองซองละแสน เพิ่นมาให้แต่โดนๆพุ่นละ แต่ โดนๆแต่ใดแต่ สิยาสิเลย เจ๊แดงก็บ่มีเวลาจะเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย นะคะ เซียนระยองซองละแสน ครีมเฮาก็จัดโปรลดราคานะคะทำให้หน้าสวยเป็นยองใยเจ๊แดงใส่มาห้าปีแล้วค่ะ ใช้มาห้าปีแล้วเซียนระยองซองละแสนวิ่งบนสองนะคะ วิ่งบนสอง หลักร้อยศูนย์สองสามหกหลักสิบสองหลักหน่วยห้าตัวเดียวนะคะ โอ้ บ่ติดสองบ่ได้เงินค่ะ เจ๊แดงก็จัดการซื้อไว้เรียบร้อยเลยเด้เลขปู เลขแม่วัดเจ๊แดงบ่ได้ทำคลิปเนาะ บ่ได้ทำคลิปแม่วัดให้เลยงวดนี้ทั้งที่ถือเลขนำเพิ่นตั้งสามสี่ห้างวด เนาะ แม่วัดเพิ่นก็บ่มา เขียนให้ค่ะตัวเดียวเลยข้างล่างอ่ะ อ้าว ตรงกันนะ โอ้ เจ๊แดงซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ ซื้อไว้แล้วบ่ ซื้อไว้แล้ว ป้าดจัดชุดใหญ่ห้าเก้า ชุดน้อย แค่นี้ล่ะก็ต้องซื้อหลาย เนาะเบาๆซื้อเบาๆ เขาบอกว่าซื้อเบาๆเจ๊แดงเลขปูนะคะเนาะ อ๋อซื้อไว้แล้วด้วย เลขเส้นระยอง ซื้อไว้แล้วด้วยอ้าวคือบ่กลับนะ ตัวเดียวบ่กลับตัวอื่นกลับเบิดไหมคือเป็นจั่งซี้ล่ะ ฮึ กลับหมดทุกตัวเลย อ้าวบ่กลับตั้งแต่ตัวนี้ แต่แต่สิได้กลับตัวนี้ ซื้อไว้บ่หลายดอกค่ะ เลขปู เข้ากันกับเซียนระยองพอดีเลย เอาอย่าลืมลืมซื้อครีม ครีม care you skin เป็นสินค้าใช้ดีและบอกต่อทำให้หน้าผุดผ่องยองใยไร้สิวฝ้า หน้ากระจ่างใสและดูอ่อนวัย ค่ะ ใช้มาแล้วห้าปีแล้วนะคะ ห้าปีแล้วที่เจ๊แดงใส่มานี่ อยากให้ท่านผู้ชมอ่ะที่รักสวยรักงาม ก็ฝากด้วย คนที่รักสวยรักงามนะ คนที่ไม่รักสวยรักงามไม่เป็นไรไม่ดราม่าไม่บูลลี่นะคะ ผ่านได้ไม่ซื้อผ่านได้ คนที่รักสวยรักงามท่านบ่ผิดหวังกันแล้วกันเจ๊แดงรับประกัน ว่าไม่ผิดหวังแต่ความขาวน่ะ ความขาวน่ะขาวอีหลีชุดแรกพอชุดที่สองมาหน้าดำว่า ของปลอม ที่เขาใช้มานะใช้ครีมน่ะนะมื้อนี้เจ๊แดงไปได้ยินมาแล้วมันไม่ใช่ของปลอมค่ะ เขาส่งแบบว่าซื้อกับครูนั้นน่ะหน้าขาวงามงามพอสุดที่สองบ่งามก็ซื้อกับคนเก่า ปลอมยังไงมันไม่ใช่ปลอมค่ะ มันมีสารที่ทำหน้าให้ขาวนวลเกลี้ยงผู้ใดก็สะอ่อนเจ๊แดงเคยสะอ่อนคนมาแล้วป๊าดหน้าเฮาเฮ็ดได้สิไปงามคือจั่งคือตัวจั่งซั้นนั่น พอต่อมา หน้าแดงแล้วก็ดำค่ะ ป๊าดมันไม่ใช่ของปลอมของจริงแหละแต่ว่ามันมีสารสเตียรอยด์ทำให้หน้าขาวพอใช้ไปนานๆมันจะดำใส่ปีถือถึงบ่ดำสุดที่สองปีหน้ามามันก็ดำดำแบบฝ่ามึกเอาอีหยังก็บ่ทันน่ะ เป็นมึกเลยค่ะ เนาะ เป็นมึกเลยเอาบ่ทันน่ะอย่าไปใส่ครีมประเภทหน้าขาวเด้อค่ะเด้ออันนี้ไม่ใช่ครีมหน้าขาวนะครีมยกกระชับผิวหน้าให้เดี๋ยวดูแลผิวชั้นนอกชั้นในของท่านให้กระชับเข่านะมันก็สิกระชับหดเข่านะน่าจะเรียวเล็กลงหน้าเจ๊แดงบ่ ถ้าไม่เป็นโรคหัวใจถ้าไม่บวมนี่มันก็จะหน้าเล็กจังซี่ละมื้อใดโรคหัวใจเจ๊แดงขึ้นนี่ตาก็บวมโปข้างก็บวมมื้อใดเจ๊แดงหน้าบวมๆน่ะโรคหัวใจหนักเลยค่ะ อืม แต่มื้อนี้หัวใจดีค่ะมื้อนี้ มีกำลังใจ เซียนระยองซองละแสน ค่ะ มามื้อนี้ ก็ วิ่งบนสองนะคะวิ่งบนสอง วิ่งบนสองตัวเดียว บนสองตัวเดียวนะคะ สองตัวเดียวค่ะ แล้วก็ หลักร้อยหลักร้อยคือหกค่ะ อ่า หลักร้อยนะคะ เขียนอยู่บ่เหรอ เขียนเป็นโตโลดเนาะ หลักร้อยก็คือหกนะ หลักหน่วยก็หลักนั่นก็คือ สองห้าเนาะหกสองห้าตัวเดียวเลยค่ะ แล้วก็ สองห้าตัวเดียวเลยค่ะ เนาะ สองห้า ห้าสอง ตัวเดียวเลยนะคะ นี่คือข้างบนตัวเดียวค่ะ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ถ้าเบิ่งไว้ก็แล้วกันล่ะ ก็หกห้าสองนะคะ ที่กิ่งบอถ้าถ้าท่านผู้ชมฟังนี่บ่ต้องขึ้นตัวเลขให้นะ ถ้าท่านรูดจะหารูดแต่ตัวเลขนะ ก็สิมาบอกว่าไม่เห็นขึ้นตัวเลขไว้ให้เลยสำหรับคนที่อันนั้นเนาะ สิไปบอกสิไปใส่ท้ายคลิปผุนบ่เหรอ เนาะ อย่าหลุดหาค่ะให้ฟังแน่ให้กำลังใจผู้ทำแน่ผู้ผู้ทำนี่กว่าสิทำออกมาได้ตั้งตั้งกล้องซื้อเครื่องตั้งมากล้องมาถ่ายทำกว่าจะเบ้าแล้วบัดนี้ก็สิโหลด ตัดต่อเออถ้าถ้าตัดนะถ้าไม่ถ้า ถ้าบางคนก็จะไม่ตัดพูดอย่างมหัดเขาไม่ตัดเขาพูดเอาเนื้อเนื้อแล้วเขาก็ส่งลงเลย เนาะ คือไปต่อเฉยๆแล้วก็โหลดในแอปพอโหลดต่อกันเสร็จเอาลงในช่องเอาลงในช่องก็มาขึ้นหัวข้ออีกแล้วมาตั้งโน่นตั้งนี่แล้วก็ ไปใส่หน้าปกอีกเขียนแต่งเขียนหน้าปกกว่าสิเขียนได้กว่าสิจัดเก็บออกมาได้กว่าสิแปะหน้าปกได้มันก็บ่แม่นง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ดูคลิปให้เขาแน่ พอได้เงินได้ทอง ถ้าท่านรูดนะเราจะไม่ได้ตังค์เลยนะคะ เขาบอกว่าเฮาบ่ได้เลย ทุกวันนี้คนทำ YouTube ก็ห่างหายไปไหนมันมันได้เงินน้อยเขาหันไปทางแอปสีฟ้าได้เงินเร็ว ไม่ต้องแต่งไม่ต้องทำหน้าปกถ่ายสดๆหนึ่งนาทีสามนาทีห้านาทีโหลดลงโหลดนะ เออไม่ได้ไปแต่งอหย่างมากมายข้างล่างวิ่งห้านะคะ ห้าตัวเดียวค่ะ ห้าตัวเดียวข้างล่างก็วิ่งห้านะคะข้างบนวิ่งสอง เจ๊แดงซื้อสองหาแต่ว่าบ่ได้กลับใบอ้าว เป็นจังซี่เนาะตอนเลขผู้ใหญ่ใจดีนะหาสองนะคะ มันสิได้ ตรงกันกับผู้ใหญ่ใจดีเบิดตัวนี้แหมจับคู่ค่ะจับคู่ พี่น้องเอ้ยตรงกับผู้ใหญ่ใจบุญตัวเด่นเพิ่นอยู่เด้ อืมเจ็ดห้าห้าเจ็ด หรือสินำก้นกันบ่ฮะ หรือสินำก้นกันบ่ เออ ไต่สองเสี้ยนหนึ่งแม่นๆไปอ่านเอาไปเขียนเอาเนี่ยกันกระถูกมากกระถูกนำกันมันสิเป็นจังซั่นอยู่บ่ แต่ว่าเฮาก็บ่กล้าลบหลู่แล้วเนาะ ไม่กล้าลบหลู่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาสองสูตรสองสูตรก็สิได้จากคำนวณผู้นั้น จากผู้นั้นผู้นี้เออก็ เป็นไปบ่ได้เฮาคิดซื่อๆ <laughs> แต่ที่จริงเซียนมันก็มีสูตรไผสูตรมันล่ะมันบ่ตรงกันก็ว่าลอกเลียนแบบกันมาหลายคนแต่ก่อนนะว่าลอกเลียนแบบสูตรมันคือกันค่ะจังสูตรพ่อสีจังซี้ มาสูตรของ อันช่างคมจังซี้เนาะ เออสูตรพ่อสีสูตรช่างคม มา ค่ะ มาตรงกัน สูตรเดียวกันค่ะ สูตรเดียวกันลอกเลียนแบบกันหรือเปล่านะเอ้าเพิ่นเฮ็ดสูตรเดียวกันค่ะมันก็เลยได้คือกันก็บ่ว่าไผดอกเนาะ สูตรเดียวกันมาได้ตรงกันสิว่าลอกเลียนแบบกัน นะคะ เพราะฉะนั้นเอาสูตรใครสูตรมัน ถ้าผิดผิดด้วยกัน ถ้าถูกถูกด้วยกัน ถ้าสูตรไผสูตรมันนี่ผู้หนึ่งถูกผู้หนึ่งผิดผู้หนึ่งถูกผู้หนึ่งผิด ถ้าสูตรเดียวกันนี่ผิดผิดนำกันไปหมดทุกเซียนนะ เวลาถูกก็ถูกนำกันไปเบิดทุกเซียนเนาะ อาเจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อน ขอท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปนำกัน เอ้าว่าท่านขึ้นตัวเลขอยู่บอกซื่อๆไปฟังอยู่ก็บ่ต้องเบิ่งตัวเลขก็ได้เนาะค่ะ เพิ่นเข้าใจเลขคู่เดียวหนึ่งไหม บอกศัพท์บอก บอก กลับไปกลับมาอยู่ท่านท่านฟังเองท่านท่องจำได้เนาะเลขตัวเดียวหนึ่ง บอกหกสองห้ากับสองห้าห้าสองบนเท่านั้นเนาะวิ่งสองตัวเดียวข้างล่างห้าตัวเดียวห้าเจ็ดเจ็ดห้าเท่านั้น ถ้าฟังเจ๊แดงเว้าก็คงสิฮู้แล้วก็ออกไปแล้วเนาะค่ะบ่ต้องได้มาเบิ่งบ่ต้องได้มาลูดเบิ่งกระดาษแบบนี้เนาะท่านที่ว่าถ้าไม่ลงกระดาษอย่างนี้แต่ว่าไม่เห็นลงตัวเลขเลย ไม่เห็นลงตัวเลขเลยอ่ะเว้าตั้งเป็นสิบรอบท่านบ่จำบ่ว่าเจ๊แดงเว้าเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฟังให้กันแหน กว่าจะได้ทำออกมาไม่ใช่เวลา เอ่อเวลาหน่อยๆนะคะ ถ้าท่านรูดมาดูเลยเราจะไม่ได้เงินเลยเนาะเราก็ทำมา สิ่งนี้เพราะว่าจะได้เงินเลี้ยงตัวเอง ถึงได้ทำถ้าท่านขามมาเบิ่งจั่งซี้แล้วเท่าใดก็ก็บ่ได้เบิ่งนะคะ ทุกวันนี้คนถึงห่างหายไม่ค่อยจะทำ เพจเห็นไหม เอ้ยไม่ไม่ค่อยจะทำลง YouTube เขาไปเรียนเพจกันอ้าเพจเขาก็ติดตามห้าแสนหกแสน เขาทำนิดเดียวหนึ่งบ่ต้องได้มามากมายคือจั่งซี้เนาะค่ะแต่ YouTube มันต้องทำมากมาย มันต้องทำหลายนาทีแล้วก็ตัดต่อกว่าจะโหลดลงกว่าจะตั้งนู่นตั้งนี่กว่าจะตั้ง ใส่หน้าปกเนาะบ่เป็นง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจดูคลิปให้จบค่ะ ฟังให้ด้วยนะคะ ข้อยบ่มีเวลา เวลาข้อยน้อยติ เวลาน้อยก็เขียนเอาโลดเนาะค่ะเนาะตัวเลข ร้อยตัวนี่คัดออกมาคัดออกมา อ้าวท่านผู้ชมเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนผิดตัวขออภัยผิดใจขอโทษคำพูดไหนที่ผิดใจ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ